สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันในช่องสาวเล่พาลุยนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวเล่ก็สิมาเฮ็ดแนวกินนะคะ ก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มจืดฟักนะคะ ต้มจืดฟักใส่ไก่นะพี่น้องเนาะ ก็สิมีฟัก มีไก่ มีเห็ดหอมค่ะพี่น้อง เห็ดหอมสดเด้อค่ะ ก็สิมีต้องโอ รากต้องโอค่ะ ถ้ามารอชมกันนะพี่น้องเด้อ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะเด้อ สาวเล่ก็สิใส่รากผักชีลงไปค่ะ รากต้องโอพี่น้อง รากต้องโอ สาวเล่ก็สิใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ สูตรใครสูตรมันนะพี่น้องเด้อ ใส่กระเทียมลงไป นี่ก็คือเครื่องปรุงนะคะ ก็สิมีรสดี มีผงนัว มีเกลือนิดนึงเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็สิใส่พริกไทยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ ก็สิรอให้มันเดือดนิดนึงนะคะ จั่งเอาไก่ใส่เนาะค่ะ สาวเล่ก็สิเอาไก่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ที่เตรียมไว้ค่ะ ก็สิเป็นปีกไก่นะคะ เป็นปีกส่วนกลางมันนะพี่น้อง ก็สิรอให้ไก่สุกก่อนนะพี่น้องเด้อ สาวเล่ก็สิปิดฝาไว้ก่อนค่ะ จั่งสิเอาฟักใส่เนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง สาวเล่ก็สิเอาเห็ดหอมใส่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ เห็ดหอมสดค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ น้ำซุปมันก็สิหอมเห็ดหอมเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิรอให้ไก่สุกแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง ไก่มันก็สิทันได้เปื่อยเนาะค่ะ สาวเล่ก็สิปิดฝาไว้อีกรอบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง มันเดือดไป สาวเล่ก็สิใส่ฟักเด้อพี่น้อง สาวเล่ก็สิใส่ฟักลงไปเลยเนาะค่ะ โอ้ย สิบ่ล้นหม้อบ่บัดนี้ ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ ก็สิปิดฝาหม้อไว้อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเปิดเบิ่งพี่น้องว่ามันสุกไปนะจ๊ะ เบิ่งสาวเล่เบิ่งฟักก่อนว่าสุกไปนะพี่น้อง ฟักก็สุกแล้ว ไก่ก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง สาวเล่ก็สิใส่ต้องโอนะคะ ให้มันหอม เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ล่ะพี่น้อง เฮาอยากเฮ็ดกินอันใดเฮาก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง มีหยังเฮาก็ใส่อันนั้น มันอาจสิบ่มีสีสัน มีแครอท มีสาหร่ายคือเพิ่นนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มีอันใดเฮาก็ใส่อันนั้นเนาะค่ะ มาแซ่บๆ นำสาวโอเล่เด้อค่ะเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ปีกไก่ค่ะพี่น้อง ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ